เดี๋ยววันนี้จะมาลองวัดค่าปุ๋ยในแปลงข้าวโพดนี่นะครับ โดยเครื่องวัดค่า pH ค่าปุ๋ย 2 in 1 ครับ วัดได้ทั้งค่าปุ๋ยในดิน แล้วก็ค่า pH ในดิน เดี๋ยวลองวัด ดินเปียกๆแบบนี้ก็ให้ค่าดีครับ เลื่อนปุ่มมาด้านนี้เป็นค่า pH เลื่อนปุ่มมาซ้ายมือก็จะเป็นค่าปุ๋ยนะครับ fertility ค่ากับค่า pH ค่า pH ก็อ่านสเกลบนนะครับ ลองเสียบ ค่า pH อยู่ที่ 6 เกือบ 7 นะครับ อ่านค่าปุ๋ยเลื่อนมาด้านซ้ายมือ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ ตรงนี้นะ ค่า pH อยู่ประมาณ 6-7 เหมือนกันนะครับ เอาเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือ วัดค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยก็ อยู่ใน สำหรับ พืช เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้นะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับวันนี้จะมา วัดดูค่าปุ๋ย ในดินนะครับของแปลงข้าวโพด 6 ไร่ 2 งานครับ สัปดาห์ที่แล้วมาใส่ปุ๋ย ไป 4 กระสอบ ยูเรีย 1 แล้วก็ 46001 แล้วก็ 0060 ไป 3 กระสอบนะครับ สัปดาห์ที่แล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็วัดดูค่าปุ๋ยมัน ฟ้องว่าปุ๋ยในดิน ยังน้อยอยู่นะครับ มันจะอยู่ เล้งฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง too little นะครับไอสเกลล่างนี่นะครับ ส่วนค่า pH มันอยู่ประมาณ 6.8 นะครับ เกือบ 7 นะครับ สเกลล่างตรงนี้นะครับ มันเข็มจะชี้ประมาณตรงนี้เลย ก็คือเพิ่งใส่ปุ๋ยไปมันปุ๋ยยังไม่ละลายลงดินนะครับ ก็เลยยัง อ่านค่าได้ไม่ชัดเจน อ่านได้ว่ามันปุ๋ยยังน้อยอยู่ แต่วันนี้ 7 วันหลังจากใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคงละลายลงไปในดินแล้ว เดี๋ยวจะมาวัดดูว่าปุ๋ยมันจะ ค่าปุ๋ยมันจะขึ้นมาฝั่ง ทางด้านขวามือ หรือว่าจะอยู่เท่าเดิมหรือยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันครับ วัดค่า pH ก่อนครับ เดี๋ยวเสียบ ค่า pH เลื่อนมาด้านขวามือครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 6.9 นะครับ มาดูค่าวัดปุ๋ย ค่าปุ๋ยก็ยังอยู่ในช่องปุ๋ยน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะใส่ปุ๋ยไปแล้วปุ๋ยละลายลงดินแล้วต้นพืชมันดูดกินไปแล้ว แต่ปุ๋ยในดินตอนนี้ก็คือ มันแจ้งฟ้องว่าปุ๋ยน้อยนะครับ <coughs> ไปวัดตำแหน่งอื่นดูครับ ตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้ละ ถ้าใกล้ลำต้นนะอาจจะน้อย ค่า pH อยู่เท่าเดิมครับประมาณ 6.9 ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยก็ขึ้นมานิด อยู่ในช่องปุ๋ยน้อยนะครับ แต่ถ้ามาสีขาวช่องล่างเนี่ยสีขาวก็คือไม่มีปุ๋ยเลยนะครับ ถ้ามาตรงเขียวๆออกจะออกแดงๆหน่อยหนึ่งตรงนี้ มันจะเป็นปุ๋ยพอดีนะครับ ถ้ามาสีแดงตรงนี้ ก็จะเป็นปุ๋ยมากเกินไป ก็คือปุ๋ยมากแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าจะลองเอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ด้วยนะครับ ปีนี้เป็นใช้ปุ๋ยเคมี มันอาจจะโดนดูดซึมไปเร็วนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ เกษตรฮอลิเดย์ ครับวันนี้มาเยี่ยมชมแปลง ข้าวโพดนะครับ <coughs> 6 ไร่ 2 งาน 1 2 3 โซนตั้งแต่ตรงนี้มาจนถึงประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณ ตรงเขียวๆนะครับ ของ ยี่ห้อไพโอเนียนะครับ แล้วก็เลยไปนู้น เลยจากนู้นไปหมดทั้งหมดเป็น NK 6848 นะครับ ไพโอเนีย ดูแล้วเขียวๆนะครับ ต้นใบเขียวๆนะไพโอเนีย เดี๋ยวไปดู บริเวณที่เป็นรอยต่อ พวกนี้ก็ไพโอเนียหมดครับ ได้ก็ซื้อ NK แหละครับมาปลูกพอดีปลูกแล้วมันไม่พอก็เลยไปซื้อ ไพโอเนียมาเสริม จากช่วงนี้นะครับ มาทางนี้เป็น ไพโอเนีย ฝั่งนี้มา ไปจนสุด ไร่ครับ เป็น NK 6848 สีของลำต้นก็ดูแตกต่างนะครับ ไพโอเนียเขียวๆของ NK ก็ออกเป็นเขียวอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเดินชมแปลงกันครับ ต้นก็ท่วมหัวแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 7 กันยายนนะครับ ปลูก 13 14 กรกฎาคมนะครับ ก็ประมาณ 50 วัน 50 กว่าวันแล้วนะครับ NK 6848 ต้นหนึ่งมี2 1 2 1 2 ต้นละ2ผัก แถวนี้นะครับ เป็นแถวนี่ เป็นแถวที่เอาต้นมาแซมนะครับ ต้นที่หนาๆอยู่ฝั่งนู้นเอามาแซม ฝั่งนี้2แถวยาว ตอนนี้ก็ ไล่ทันแล้วนะครับ ออกดอกออก ฝักแล้วนะครับ ไล่ตามทันแล้ว อันนี้อีกแถวหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งแถวที่เอามาแซมครับ ก็ออกดอกครับ ออกดอกออกฝักเหมือนกัน มาใส่ปุ๋ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ไป4กระสอบ ใส่ปุ๋ยรอบที่2นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สูตร 4600 แล้วก็ 0060 ครับ 4600 ยูเรียใช้ไป กระสอบหนึ่งแล้วก็ 0060 เร่งหัวเร่งผลผลิตนะครับ ใช้ไป3กระสอบผสมกัน ต้น เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามา สำรวจมาอัปเดต กันต่ออีกนะครับ ว่า ฝักจะเริ่มขยายใหญ่ ไปขนาดไหนนะครับ ว่าจะเลาะเข้าไปข้างในมัน ไปมันจะบาดตาเอานะครับ ใบตอนนี้มันคุมพื้นที่ทั้งหมดแล้วมันเข้าจะยากวันนี้ เตรียมอุปกรณ์ มาน้อยนะครับมา สำรวจแปลงเฉยๆนะครับไม่ได้เอา หน้ากากกัน หน้ากากกับแว่นตากันใบมันบาด ช่องไหนพอจะเข้าได้เดี๋ยวจะลอง เข้าไปนะ ต้นสูง น่าจะเกิน2 เมตรแล้ว ฝนก็ ตกลงมาให้เรื่อยนะลง สภาพดินก็ยัง เปียกชุ่มชื่นอยู่นะครับ ต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงครับ นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของต้นแล้วก็การขยายของฝักอีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ